ธรรมะก่อนนอน วางใจให้เบา แล้วหลับอย่างสงบ ในแต่ละวัน เราต่างใช้ชีวิตเหมือนกำลังวิ่งแข่ง แข่งขันกับเวลา แข่งขันกับคนอื่น หรือแม้แต่แข่งขันกับตัวเอง เราอยากสำเร็จ อยากมี อยากเป็น แต่บางครั้งเราลืมไปว่า การพักก็สำคัญไม่แพ้การไปต่อ คืนนี้ก่อนนอน ลองถามใจตัวเองเบาๆ วันนี้ฉันเหนื่อยตรงไหน มีเรื่องอะไรบ้างที่ยังติดค้างอยู่ในใจ บางคนอาจเหนื่อยจากงาน บางคนอาจเหนื่อยจากความสัมพันธ์ บางคนไม่ได้เหนื่อยกับใครเลย แต่เหนื่อยกับความคิดของตัวเอง ทำไมบางคืนหลับยาก หลายครั้งที่เราไม่สามารถหลับได้ ไม่ใช่เพราะร่างกายไม่พร้อม แต่เพราะใจยังไม่ปล่อย ยังคิดถึงคำพูดของใครบางคน ยังรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ ยังกลัวสิ่งที่ยังไม่มาถึง หรือยังฝืนยิ้มทั้งที่ในใจไม่ได้โอเค ธรรมะไม่ได้สอนให้เราลืมความทุกข์ แต่สอนให้เรามองความทุกข์อย่างเข้าใจ แล้วค่อยๆ ปล่อยวางอย่างอ่อนโยน ความสุขที่แท้ไม่ต้องวิ่งหา ธรรมะบอกว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราวางใจกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าได้หรือไม่ บางคนมีทุกอย่าง แต่กลับหลับไม่ลง บางคนไม่มีอะไรเลย แต่ใจสงบหลับได้สนิท คืนนี้แทนที่จะเลื่อนโทรศัพท์ดูเรื่องของคนอื่น ลองหันมาฟังเสียงของหัวใจตัวเอง หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ ปล่อยใจให้ว่างเหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืน ปล่อยวางไม่ได้แปลว่าแพ้ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับว่ามีบางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะไม่เอาความคิดเขามาทำร้ายตัวเอง เราไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตได้ แต่เราเลือกได้ว่าจะให้อภัยตัวเอง แล้วใช้บทเรียนเหล่านั้น เป็นแสงไฟส่องทางพรุ่งนี้ หลับตาแล้วให้ใจได้พักจริงๆ คืนนี้ขอให้คุณหยุดวิ่ง หยุดพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นคาดหวัง หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะคุณดีพอแล้ว แม้ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่เก่งพอ คุณก็ยังมีคุณค่า ให้ธรรมะคืนนี้เป็นเหมือนอ้อมกอดที่อ่อนโยน โอบใจคุณไว้เบาๆ กระซิบกับใจคุณว่า พอแล้วสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ ตอนนี้พักเถอะนะ ขณะที่คุณกำลังจะหลับ ให้คิดว่า ทุกลมหายใจ คือการปล่อยความกังวลออกไป ให้ความมืดของคืนพาใจคุณกลับไปหาความสงบ และให้คุณตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ พร้อมหัวใจที่เบาขึ้น แข็งแรงขึ้น พร้อมที่จะรักตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้นกว่าเดิมเทอญ